สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมบ่าวลือจากอีสานบ้านสามพร้าวครับ วันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงไผ่หญ้าครับไผ่หญ้าที่ เขาใส่สำหรับมุงหลังคา ตามที่ซุ้ม เนื้อย่างหรือซุ้มหมูกระทะนะครับเพราะว่า เอามามุงหลังคาแล้วมันสิเย็นครับ ถ้าสังกะสีหรือ เป็นอย่างอื่นมันอาจสิร้อนครับนี่เขาก็เอาไผ่หญ้านี่แหละครับหญ้าคาครับก็ เป็นหญ้าคานี่แหละครับ ได้มาจากหญ้าคาคือเราไป เกี่ยวเกี่ยวมาแล้วก็มาตากแดดไว้ครับนี่ให้มันแห้ง แล้วเราก็สิมาไพเป็น เป็นไผ่หญ้าเป็นนั่นแหละครับนี่ ไม้ ไม้เราสำหรับสิเอามาไพครับเป็นไม้ไผ่ครับไม้ไผ่นี่ก็เอา ไม้ไผ่แก่ๆครับอ่อนบ่เอาครับนี่เพราะว่าอ่อนนี่มันเสี่ยงต่อว่าเกิดมอดครับ มอดมันก็สิ กินสินั่น นำไม้เนี่ยครับเจาะกินไม้แล้วมันเฮ็ดให้หักมันบ่ทนครับนี่เราก็ต้องหาเอาไม้แก่หรือว่าไม้แห้งๆนะครับมอดมันบ่กินแล้ว เราก็เอามา เหลา เหลาให้มันได้ขนาดครับก็บ่น้อยบ่ใหญ่ก็พอดีประมาณนี้แหละครับนี่ ความยาวนี่ แล้วแต่แต่ละคนเอายาวบ่คือกันครับของเรานี่ร้อยเจ็ดสิบครับนี่ ความยาวจาก ปลายนี้มาถึงปลายนี้แหละครับนี่ ร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งการไพให้เบิ่งครับมาสาธิตการไพให้เบิ่งครับนี่ นี่เราก็ สองไม้ครับไม้นี่สิเป็นไม้ไผ่ไม้นี่สิเป็นไม้แนบครับนี่ เราก็เฮ็ดที่สำหรับไผ่ครับนี่ครับ หญ้าคานี่เราก็ต้อง เอาพรมน้ำก่อนครับนี่ถ้าบ่พรมน้ำมันสิหักครับเวลาเราปิดเนี่ยครับมันแห้ง เราก็ต้องเอาพรม เอาพรมน้ำเอาน้ำหดให้มันอ่อนก่อนถิ้มไว้ กะว่าให้มันอ่อนเวลาเราบิดเราบิดแบบนี้มันบ่หักครับเราบิดแบบนี้ แบบนี้มันบ่หักครับคันเราบ่พรมน้ำมันแห้งมันสิหักครับ แล้วเราก็มา เชือก เชือกนี่แหละครับนี่ เชือก สำหรับเอามาไพครับนี่ แล้วก็ขอดครับ ก็มาใส่ใส่ไม้นี่แหละครับยัดใส่ตรงไม้เลยครับผูกใส่ตรงไม้เลย แล้วก็ขอดอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับนี่ เวลานั้นเราก็ต้องเอา เอา นี่นะครับตำใส่ไม้นี่ครับทางใส่ไม้นี่เพราะว่าให้มันเสมอกันครับให้ ต้นมันนี่ครับให้กกมันนี่ครับให้ทางนี่ให้มันให้มันเพียงกันครับให้มันเสมอกัน ครับก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ครับแล้วเราก็ ให้นี่ครับนี่ ม้วนเข้าไป หยิบน้อยหยิบใหญ่นี่หยิบหญ้านี่ก็แล้วแต่ขนาดมันครับเราก็กะว่าเอาพอดีล่ะครับบ่น้อยบ่ใหญ่ คันน้อยหลายมันก็บางครับเวลาฝนตกเวลานั้นมันก็รั่ว กะว่าพอดีล่ะครับ เราเราก็หยิบขึ้นมานี่ครับหยิบขึ้นมา กำขึ้นมาแล้วก็เชือกนี่แหละครับ เดินไปข้างหน้านี่ครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับนี่เชือกนะครับนี่ หญ้านี่ให้อยู่ใต้ไม้ครับไม้อยู่ข้างบนครับนี่ เชือกเราก็ นี่ครับนี่ สอดลงไป แล้วก็หมุนเข้ามานี่ครับนี่ แล้วก็ดึงเข้ามาแบบนี้นะครับนี่ แต่เวลาเรากำเราก็กำบิดลงครับนี่หักลงไปครับนี่พับลง ต่อไปก็คือกันครับนี่ ก็ดึงให้มันแน่นๆครับถ้ามัน ดึงบ่แน่นมันหลวมมันนั่น มันก็บ่ดีครับนี่ นี่ครับพอเราไพไปแล้วมันก็สิประมาณนี้แหละครับนี่เป็นแบบนี้แหละครับนี่ เราก็ไพจนไปพู้นล่ะครับจนจนมันสุดไม้พู้นล่ะครับ คลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้ล่ะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอีสานบ้านสามพร้าวของเราฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ